บริการรถรางดูงาน ทัศนศึกษา รถนำเที่ยวชมวิวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีบริการนะคะ เหล็กลากรถแบบไม่ต้องขับประคองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ NADET CENTER ยังให้บริการในส่วนของระบบน้ำแท็งก์ในสวนการเกษตร สมาร์ทฟาร์มต่างๆ นะคะ ถ้าสนใจใช้บริการ NADET CENTER ได้ ครบครันมั่นใจ ฉับไวเบ็ดเสร็จเลยนะ NADET CENTER พร้อมให้บริการค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ถ้าท่านสนใจในส่วนของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ หรือว่าระบบปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ รวมไปถึงต้องการกังหันเติมอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าต้องการเหล็กลากรถแบบไม่ต้องขับประคอง อยากจะได้ระบบน้ำแท็งก์น้ำในสวนการเกษตรสมาร์ทฟาร์มต่างๆ ปรึกษา NADET CENTER ได้ รอบรู้ทุกเรื่องค่ะ ครบครันมั่นใจ ฉับไวเบ็ดเสร็จ NADET CENTER 084 831 6444 084 831 6444 โทรได้เลยนะคะ พร้อมให้บริการค่ะ NADET CENTER ครบครันมั่นใจ ฉับไวเบ็ดเสร็จนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ และนี่คือผู้ร่วมผลิตรายการของเราในเบรกนี้ด้วย สนใจอยากจะเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บอกรายการของเราได้นะคะ หลังจากที่ 2-3 วันก่อนหน้านี้ เราเงียบหายไป ทิ้งระยะห่างกันน่าตกใจ <laughs> หลายคนบอกว่าทิ้งระยะห่างน่าตกใจ ไม่ได้ยินเสียงดีเจตั้ง 2-3 วันนะ ไปตามสภาพอากาศค่ะคุณผู้ฟัง วันไหนที่ฝนตกฟ้าคะนอง